โลกของ YouTube นะครับมันก็เป็นเหรียญสองด้านที่บางทีก็ทำให้หลากหลายคนมีอนาคตได้ยาวไกลเลย แต่ทว่าบางทีนะครับมันก็เป็นตัวดับอนาคตของอีกหลายคนได้ภายในพริบตาเช่นเดียวกันครับ ซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะมากันกับ ห้า อันดับของยูทูบเบอร์ที่ต้องมาติดคุก เพราะเรื่องแปลกๆครับคือจะมีกันตั้งแต่ติดคุก สาม ชั่วโมงยันไปถึงนู่น เจ็ด ปีเลยนะครับ เอาเป็นว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมีอะไรกันบ้างได้โดนโทษทัณฑ์อะไรไปก่อมา แอดก็จะมาเล่าเรียงกันตั้งแต่อันดับที่ติดคุกน้อยๆ ยันไปถึงติดคุกมากๆเลยนะครับ กับอันดับ ห้า ลงสังเต สาม ชั่วโมงด้วยเหตุผลอันจาดง่าว SamPeppper กับ Ice Posidon นะครับก็เป็น สอง ยูทูบเบอร์ฝรั่งที่มีคนเกลียดเยอะเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ คือ สอง ยูทูบเบอร์ผู้นี้นะครับเขาจะเป็นเหมือนกับยูทูบเบอร์รุ่นบุกเบิกแรกๆอ่ะที่จะดังได้มาจากการทำอะไรเกรียนๆให้โลกเกลียดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งของคนเราเหมือนกันนะในวงเล็บโดยเฉพาะพวกฝรั่งชนเนี่ยที่เวลาเขาจะเด่นดังอะไรได้นะครับมันจะต้องทำให้ตัวเองดูเป็น bad boy หรือไม่ก็ bitch นะฮะไม่งั้นสังคมโลกเขาจะไม่สนครับ นั่นเองมันก็เลยได้ทำให้ยูทูบเบอร์ gen แรกๆในช่วงที่ YouTube เนี่ยยังเป็นแพลตฟอร์มซึ่งสามารถลงเรื่องอะไรก็ได้นะครับขยันสรรหาวิธีการทำวิดีโอแรงๆเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการแกล้งคนหรือวิธีการป่วงโลกนานานะครับเพื่อมาเอาใจคนดูครับ และหนึ่งในนั้นก็คือสองยูทูบเบอร์ผู้นี้นี่แหละครับที่ปัจจุบันเขาก็ยังมีข่าวฉาวอยู่มากนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องแค่แกล้งคนแล้วแต่ว่าเป็นเรื่องโกงเงินโกงตังคนอะไรกันเลยถ้าว่าเรื่องที่แอร์จะเอามาพูดให้ฟังวันนี้นะครับมันก็เป็นตอนหนึ่งที่พวกเขาได้ทำอะไรแบบไม่รู้ใช้สมองหรือเปล่านะ ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับสองยูทูบเบอร์ผู้นี้เนี่ยก็มีไอเดียเกรียนๆครับที่จะสร้างตัวลามะจำลองตัวหนึ่งขึ้นมา ซ่อนตัวของพวกเขาลงไปข้างใน หลังจากนั้นก็แอบเข้าไปในงาน VidCon นะครับซึ่งไองาน VidCon เนี่ยมันจะเป็นงานที่จัดขึ้นสำหรับคนที่รักวิดีโอออนไลน์นะครับที่ข้างในเนี่ยก็จะมีเหล่าครีเอเตอร์มาพบปะกับแฟนๆแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่น่ารู้น่าสนใจให้ฟังกัน ที่พอมันเป็นงานนิทรรศการแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีเวลาเปิดปิดถูกไหมครับ แต่ทีนี้อีตาสองยูทูบเบอร์ผู้นี้เนี่ยแกก็อยากได้บรรยากาศที่น่าตื่นเต้นไงคือแอบเข้าไปอยู่ในงานนี้ตอนช่วงที่มันปิดอยู่ เพื่อที่จะถ่ายวิดีโอข้างในให้ได้เห็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเขาเจ๋งไง โดยวิธีการของเขานะครับก็จะเริ่มจากการสร้างหุ่นจำลองลามะตัวหนึ่งขึ้นมาครับ ซึ่งรู้สึกว่าจะเอาต้นแบบมาจากเกม Fortnite นะที่จะเป็นลามะสีม่วงตัวใหญ่ๆ แต่ว่าข้างล่างนะครับเขาก็จะติดล้อ แล้วก็สร้างให้ข้างในพุงลามะเนี่ยมันใหญ่พอที่จะสามารถยัดพวกเขาสองคนให้มุดเข้าไปอยู่ข้างในได้ครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ไม่รู้ว่าไปได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกม้าไม้กรุงทรอยหรือเปล่านะ ที่มันจะเป็นม้าไม้หลอกๆ ซึ่งทหารเขาได้สร้างเข้าไปซ่อนตัวอยู่ก่อนที่จะรอให้ศัตรูเข็นเข้าไปในเมืองครับ เพื่อที่ว่าทหารที่ซ่อนอยู่เหล่านั้นเนี่ยจะออกมาทำการบุกตีเมืองได้จากตอนที่ชาวเมืองเขานอนหลับนอนไหลอยู่นะครับ นั่นแหละครับคอนเซปต์เดียวกันเลย เอาเป็นว่าหลังจากที่สองยูทูบเบอร์เกรียนผู้นี้เขาได้สร้างลามะเสร็จแล้วซ่อนตัวเข้าไปหลบอยู่ข้างในนะครับพวกฮีฮีเนี่ยก็ปฏิบัติตามแผนเลยครับเข็นลามะเข้าไปที่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ตามแผนด้วยครับเพราะว่ามันไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนไหนจับได้เลยพวกเขาสองคนนะครับก็ได้เอาไอ้กล้องเนี่ยไปอยู่ตรงรูตาปลอมของลามะนะครับถ่ายให้เห็นพวกผู้รักษาความปลอดภัยเหล่านั้นหลังจากนั้นก็หัวเราะคิกคักคิกคักกันไปใหญ่โดยลืมไปว่าไอ้วิดีโอที่เขาถ่ายอยู่นั้นน่ะมันเป็นการไลฟ์สดครับซึ่งก็หมายความว่ามันต้องมีคนมากกว่าอีกหลากหลายหลากหมื่นคนที่ได้รับรู้สิ่งที่เขากระทำผิดกฎหมายแบบนี้อยู่นะครับที่นั่นแหละฮะก็ไม่ต้องรออะไรมากเลยในเวลาต่อมานะครับมันก็ได้มีผู้คนหวังดีฮะได้กริ้งสายไปบอกกับทางผู้จัดงานวิดคอนเนี่ยว่ามันได้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมันมีไอ้เกรียนที่ได้แอบเข้าไปในงานแบบผิดกฎอยู่นะซึ่งก็ไม่ต้องรีรอในนานมากครับเพราะเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากที่สองยูทูบเบอร์เกรียนผู้นี้ได้เข้าไปนะครับพนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็เดินมาหาพวกเขาแล้วครับแล้วก็เดินมาลากคอออกจากตุ๊กตาลามะที่เขาได้สร้างอยู่เลยท่ามกลางเสียงโห่แบบตกใจแล้วก็สะใจมากของทางช่องแชททั้งหลายแหล่ที่ได้ดูไลฟ์สดอยู่นะครับซึ่งผลจากการจับตัวครั้งนี้เนี่ยก็คือทั้งสองยูทูบเบอร์นะครับก็ต้องถูกส่งตัวลงไปยัดสั่งเตเป็นเวลาสามชั่วโมงแถมด้วยการควบคุมความประพฤติอีกสองปีแล้วก็ปรับอีกประมาณ สามพันแปดร้อย บาทไทยและก็ต้องมาทำงานบริการชุมชนเป็นเวลาแปดสิบชั่วโมงครับโดยทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะความอยากได้ clickbait หรือว่าความอยากเด่นอยากดังของเขาทั้งนั้นเลยนะครับและเรื่องต่อมาที่อันนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการอยากได้ยอดไลค์ยอดวิวนะครับแต่ว่ามันเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่าของยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งที่มีชื่อว่า SSSniper Wolf นะครับซึ่งเธอเนี่ยก็จะเป็นแม่สาวยูทูบเบอร์ลูกครึ่งฝรั่งลูกครึ่งอิรักแล้วก็ลูกครึ่งอเมริกาครับโอ้ยทำไมจะปนอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ ซึ่งเธอผู้นี้นะครับได้โด่งดังมาจากการทำวิดีโอ YouTube ช่วงแรกๆที่จะเป็นวิดีโอประเภท Reaction หรือว่า ดี ไอ วาย สอนทำของกระจุกกระจิกนะครับแต่ถ้าว่าพอทำไปทำมาอยู่ๆเนี่ยมันก็มีวิดีโอแนวแปลกๆตัวหนึ่งโพสต์ขึ้นมาในช่องเธอครับด้วยหัวข้อที่แปลเป็นไทยได้ประมาณว่าเรื่องในคุกของฉันก็เลยทำให้ผู้คนงงมากครับว่าแม่สาวผู้นี้มันไปในคุกตอนไหนเหรอด้วยเรื่องอะไรซึ่งเมื่อคลิกเข้าไปในคลิปนะครับก็จะพบว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ชีนางตอนหนึ่งที่เธอน่ะได้ไปเดินช้อปปิ้งอยู่ในห้างแห่งหนึ่งพร้อมกับกระเป๋าใบสุดหรูใบใหญ่มากครับใหญ่จนกระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างเนี่ยเขาสงสัยว่าอีแม่นี่ต้องเอากระเป๋าใหญ่มาเพื่อแอบขโมยของอะไรจากห้างไปแน่ๆเลยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับก็เลยได้เดินขึ้นมาเพื่อจะทำการตรวจสอบกระเป๋าของเธอหน่อยครับที่ถ้าเป็นเราซึ่งไม่ได้ขโมยอะไรไปเนี่ยก็คงจะเปิดกระเป๋าให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็บอกดูดูฉันไม่ได้ขโมยอะไรใช่ไหมครับแต่รู้หรือไม่ว่าแม่นางผู้นี้เธอทำยังไงฮะชีแบบตกใจมากว่าเอาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาทำไม จะมาตรวจกระเป๋าอีฉันเพื่อหลังจากนั้นนะครับก็ใช้สองมือเนี่ยผลักเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกระเด็นออกไปหลังจากนั้นก็เปิดตูดวิ่งปรือเลยครับซึ่งไอ้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพอมันเห็นคนขมิบแตดวิ่งแบบนี้ก็คิดว่าอะไรล่ะครับก็ต้องคิดว่ามีผู้คนขโมยของไปแล้วสิดังนั้นนะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยก็เลยวิ่งไปจิกตัวแม่นางมาเลย ลากเอาตัวเธอนะครับไปส่งหาโปลิสเลยครับที่พี่โปลิสก็ได้ลงข้อหาโทษการขโมยของให้กับแม่นางผู้นี้เป็นการจำคุกอยู่ถึงเวลาสามวันเลยทีเดียวโดยเธอบอกว่า เธอเนี่ยก็ไม่ได้ขโมยของอะไรไปเลยนะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีหลักฐานด้วยว่าเธอได้ขโมยของแต่ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงจับเธอเข้าคุกล่ะซึ่งอันนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าในวิดีโอของเธอเนี่ยมันจะเป็นการเล่าความจริงทั้งหมดหรือเปล่านะเพราะแบบถ้าเธอไม่ได้เอาของไปจริงๆแล้วทำไมศาลถึงตัดสินให้โทษข้อหาเธอเป็นการขโมยของซะขนาดนั้นล่ะโทษมันจะหนักเกินไปไหมจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแม่นางผู้นี้เนี่ยอาจจะไปขโมยของมาจริงๆแต่ว่าตอนที่เธอมาเล่าเนี่ยเธอก็ได้ทำการปรับแต่งเรื่องให้มันดูน่าสนใจขึ้นสำหรับผู้ชมมั้งซึ่งอันนี้มันก็เป็นข้อสันนิษฐานที่ชาวเน็ตได้สงสัยกันนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เธอได้ติดคุกแบบงงๆเนื่องจากว่าสามปีหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้มีวิดีโอตัวนึงมาโผล่ขึ้นใน YouTube ช่องเธออีกแล้วครับในหัวข้อที่แปลเป็นไทยว่าอีฉันโดนจับฮะด้วยเนื้อหาวิดีโอที่มีว่าคราวนี้นะครับเธอได้โดนตำรวจจับเข้าซังเตไปหนึ่งคืนเนื่องจากว่าเธอเนี่ยได้แหกปากดังเกินไปครับเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตะโกนแหกปากโหนวกหูมันก็ทำให้โดนจับยัดเข้าคุกได้โดยเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคือวันนั้นเองเนี่ยแม่นางสาวผู้นี้นะครับเธอได้เล่าว่าเธอเนี่ยก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนหนุ่มของเธอครับแล้วเธอก็แบบแน่นอกไม่รู้จะกระชากออกที่ไหนไงก็เลยได้แหกปากตะโกนให้ลั่นบ้านเลยหลังจากนั้นก็วิ่งออกมานอกบ้านแล้วก็ร้องเชียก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 อีผัวฉันเกลียดแกยากอะไรประมาณนั้นนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยแม่นางผู้นี้จะได้รับโทรศัพท์จากกรมโปลิสครับซึ่งโทรมาถามว่าเออคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเห็นมีเพื่อนบ้านโทรมาบอกคุณว่าคุณแหกปากหนวกหูเหลือเกินพวกเราเกรงว่ามันจะมีการฆาตกรฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นชีแม่นางนะครับก็เลยตอบไปว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกครับคุณตำรวจแล้วก็คิดว่าเรื่องมันจะจบไปนะครับแต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นครับเธอก็พบว่ามันมีตำรวจเนี่ยมาเยือนเธอถึงบ้านเลยซึ่งตอนแรกเธอก็บอกว่าอ๋อคุณตำรวจครับอีฉันบอกแล้วไงครับว่ามันไม่เป็นไรเป็นแค่การทะเลาะกับแฟนหนุ่มอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองแต่ทว่าคุณตำรวจนะครับบอกว่าอ๋อเขาจะไม่ได้มาเช็คความปลอดภัยของคุณหรอกครับแต่ว่าผมจะมาจับคุณข้อหาคุณตะโกนทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนในวิดีโอของเธอนะครับก็เลยได้บอกเลยว่าเธอก็ได้โดนจับเข้าคุกไปแบบงงๆอีกหนึ่งคืนด้วยข้อหาอะไรที่มันจิ๊บจ้อยแบบนี้อีกแล้วครับแต่ทว่าทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องอะไรที่ไม่จิ๊บจิ๊บกันดีกว่า นั่นก็คือสองยูทูบเบอร์ผู้ที่ชีวิตเบื้องหน้าน่ะดูดีดีนะฮะแต่ก็ต้องมาโดนจับเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้แอบไปทำเรื่องเน่าเฟะอะไรบางอย่างแล้วก็ปิดบังสังคมเป็นเวลานานครับโดยสองยูทูบเบอร์ผู้นี้เนี่ยมาจากช่องที่มีชื่อว่า Beam Squad ครับซึ่งก็จะเป็นช่อง YouTube แนวครอบครัวนะที่มองตอนแรกๆก็แบบน่ารักดีนะครับมีครอบครัวผิวสีพ่อแม่ลูกพากันออกมาวิ่งเล่นอะไรแบบนี้ซึ่งไอการทำ YouTube แบบครอบครัวนะครับมันก็เคยเป็นหนึ่งเทรนด์ที่ฮิตกันมากเลยเพราะมันจะทำให้พ่อแม่เนี่ยสามารถหาตังค์ได้จากลูกตัวเองแบบเป็นกอบเป็นกำใช่ไหมครับจนกระทั่งหลังๆมันเริ่มมีกระแสแล้วว่าการเอาเด็กเอาลูกตัวเองมาถ่าย YouTube แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการใช้แรงงานเด็กโดยอ้อมหรือเปล่าเพราะว่าก็จริงอยู่แล้วว่าแรกๆเนี่ยพ่อแม่ก็อาจจะแบบถ่ายวิดีโอความน่ารักของลูกไปตอนที่ตัวเองชอบไงแต่หลังๆนะครับพวกวิดีโอแบบนี้เนี่ยมันเริ่มมีความไม่เป็นธรรมชาติมากขึ้นครับที่กว่าจะถ่ายได้แต่ละทีก็มีพ่อแม่บางคนนะครับได้เขียนสคริปต์เอาไว้แล้วก็ให้ลูกเนี่ยได้ทำตามซึ่งบางทีเนี่ยก็อาจจะมีการบังคงบังคับอะไรลูกกันบ้างนะครับจนทำให้เขาเกิดกระแสต่อต้านกันและหลังๆใน YouTube ก็เหมือนกับจะเริ่มแบนๆช่องแนวนี้ออกไปนะครับแต่เอาเป็นว่าย้อนกลับไปในช่วงที่ยังมีเรื่องราวของวิดีโอครอบครัวแบบนี้กำลังทำตังได้เยอะอยู่เนี่ยสองยูทูบเบอร์พ่อแม่ผู้นี้นะครับก็มักจะโพสต์รูปของตัวเองลงโซเชียลบ่อยๆเลยครับเป็นรูปที่ลงกับซุปเปอร์คาร์กับบ้านหรูๆอีกเพียบเลยจนกระทั่งคนเขาสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ แค่ทำ YouTube เนี่ยนะมันได้ตังค์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคือจะเอาเงินไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรเห็นในช่องแมวชมพูมันก็ทำ YouTube อยู่ทั้งขายสติกเกอร์ไลน์ทั้งอะไรแต่มันก็ยังนั่งกินแกลบอยู่เลยมันจะเป็นไปได้ยังไงที่สองยูทูบเบอร์พ่อแม่ผู้นี้จะสามารถมีเงินมาซื้อซูเปอร์คาร์ได้นะครับนั่นก็เพราะว่าไอ้ตังค์ที่พวกเขาได้ได้มาเยอะแยะพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจาก YouTube ยังไงล่ะครับซึ่งไอ้ความจริงเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้มาโบ๊ะขึ้นตอนช่วงก่อนเกิดโควิดระบาดได้ไม่นานครับที่อยู่ๆเนี่ยก็มีวิดีโอของสองผู้เมียผัวผู้นี้นะครับเขาได้ออกมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถเก็บความลับเหล่านี้ได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าพวกเขาจะโดนนำตัวไปขึ้นศาลอยู่ เนื่องจากมันมีคนไปพบว่าตังส่วนใหญ่ที่เขาได้เอามาอวดหรูอวดรวยกันนะครับมันมาด้วยจากการโกงทั้งนั้นเลยครับอย่างเช่นว่าสองผู้ผัวเมียนี้เนี่ยแกก็มักจะไปแฮ็กขโมยเลขประกันสังคมเลขบัญชี identity หรือว่าตัวตนของคนอื่นมาใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวกันเยอะแยะนะฮะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากในอเมริกานะคือเขาเนี่ยจะเอาชื่อของอีกคนหนึ่งไปทำธุรกรรมแอบแฝงผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้นะครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รับรู้แล้วก็ไม่ได้อนุญาตเลยด้วยซ้ำที่ไอ้ความผิดแบบนี้นะครับมันจะถือเป็นโทษอาญาแผ่นดินเลยแล้วก็มีโอกาสติดคุกที่สูงมากครับที่ถึงแม้ว่าสองคู่พ่อแม่นี้นะครับจะบอกว่าเขาได้ทำการโกงมานานก่อนที่เขาจะได้เป็นยูทูบเบอร์อีกนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเขายากจนและต้องการตังค์ครับแต่แต่ว่าข้ออ้างเหล่านี้เนี่ยมันก็ฟังไม่ขึ้นกับศาลครับศาลผู้สูงสุดเนี่ยก็เลยตัดสินใจแจกโทษให้กับสองพ่อแม่ผู้นี้เป็นการลงสังเตโดยผู้ชายก็รับไปเป็นเวลาสองปีแล้วก็ผู้หญิงรับไปอีกเป็นเวลาหนึ่งปีครับอีกหนึ่งวันนะแม่งจริงอุตส่าห์แถมหนึ่งวันให้ด้วย ไม่พอครับ พอออกมาจากคุกแล้วนะครับศาลก็ยังได้สั่งให้สองผู้นี้เนี่ยต้องจ่ายเงินคืนชดเชยให้กับผู้เสียหายที่เขาได้ไปโกงมาทั้งหมดด้วยครับ ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนนี้เขาได้เข้าไปอยู่ในคุกมานะครับเขาก็เริ่มทำเรื่องที่เรียกว่าจะเรียกว่าไม่สำนึกผิดหรือเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดี คือพวกเขานะครับได้นำเรื่องราวตอนที่เขาอยู่ในคุกเนี่ยมาสร้างเป็นวิดีโอเพื่อจะไปเรียก clickbait อีกแล้วครับ เช่นคุณเมียก็ออกมาเล่าเรื่องแบบว่าฉันคิดว่าตอนที่ผัวฉันเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยผัวฉันต้องไปแอบมีชู้แน่เลย แต่ผัวจะไปมีชู้ในคุกได้ยังไงเวลาเขาอยู่ในคุกเขาแยกชายหญิงกันไม่ใช่เหรอหรือว่าโอ้อ๋อ
なるほど。
เอาเป็นว่าการทำวิดีโออวดเรื่องชั่วๆของตัวเองมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรเอาอย่างอย่างยิ่งนะครับ แต่ถ้าว่ากับยูทูบเบอร์ผู้นี้นี่สิที่คุกนะครับมันเหมือนกับจะเป็นแหล่งเปลี่ยนชีวิตของเขาเลยครับ เพราะว่าเขาได้เข้าไปอยู่ในคุกรวมๆแล้วถึง สี่ ปีครับ นั่นก็คือยูทูบเบอร์ล่ำที่มีชื่อว่าเจนเดอะบีสครับชายผู้ที่มีหน้าตาน่ากลัวเพราะว่าฮีแกแบบแหมไปสักซะจนดำเมี่ยมเต็มหน้าเลย นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีประวัติการเข้าคุกที่โชกโชนด้วยครับ เนื่องจากเจ้าตัวเขาได้บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนมีปัญหาเริ่มตั้งแต่ตอนที่เขายังวัยรุ่นเลยแล้วแม่เขาก็ได้จากไปตั้งแต่ตอนที่เขามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยมันก็เลยได้ทำให้เขาเป็นชายที่มีปัญหาอย่างมากเลยครับ คือจะเป็นคนที่หัวร้อนแล้วก็อารมณ์แปรปรวนง่าย นอกจากนั้นก็มักจะไปมีเรื่องกับคนอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งในปี สองพันเก้า นะครับเฮียแกเนี่ยก็ได้ไปบวกกับรปภของไนท์คลับเลยครับหมายไปบวกกับคนไม่ธรรมดาด้วยนะ ที่เมื่อบวกจบแล้วนะครับก็นั่นแหละฮะโดนคุกไปสักระยะหนึ่งเลย ก่อนที่เมื่อออกมานะครับก็จะโดนนี่ครับติดคุกเข้าไปอีกสองรอบที่รวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นเวลา สี่ ปีครับ ก็นับว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ติดคุกเยอะที่สุดตั้งแต่ที่แอดได้เล่ามาในตอนนี้แหละ แต่ถ้าว่าไอการที่เขาได้เข้าไปอยู่ในคุกบ่อยแบบนี้นี่เองนะครับ มันก็เลยได้ทำให้ช่วงท้ายๆเนี่ยเฮียแกเหมือนจะเริ่มคิดได้แล้วครับว่าไม่เอาละข้าไม่อยากจะอยู่ในคุกแบบนี้ละเมื่อข้าออกมาเนี่ยข้าจะต้องทำอะไรที่เป็นประโยชน์สิเพราะว่าตัวข้าชีวิตข้ามันจะไม่จบแค่นี้ ดังนั้นนะครับพอหลังจากที่เฮียเจนออกมาเนี่ยเฮียแกนะครับก็เลยได้มาเปิดช่อง YouTube ของตัวเองครับ หลังจากนั้นก็ได้สร้างชื่อมากมายให้กับตัวเขา ซึ่งก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยก็มีลักษณะกล้ามเนื้อที่บึกบึนกับการสักที่น่ากลัวแล้วใช่ไหมดังนั้นทายสิฮะช่องที่เฮียแกเขาทำจะเป็นช่องอะไร มันก็ต้องเป็นช่องเล่นกล้ามนะครับ ซึ่งก็มีคนมาสนใจเขาอย่างมากด้วย นอกจากนั้นก็ยังออกคอร์สการโภชนาการอะไรนานาอีกมากมายครับ เอาเป็นว่าถึงแม้ยูทูบเบอร์รายนี้เขาจะติดคุกมานานถึง สี่ ปีนะครับ แต่คุกเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนนิสัยเขาให้กลายเป็นคนดีได้ในที่สุดครับ และอันดับหนึ่งของเราในวันนี้กับคุก เจ็ด ปีฮะ Saucy and Honey เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคู่สามีภรรยาป่วงที่ชอบทำ YouTube แบบไม่ใช่เรื่องอีกแล้วนะครับ คืออันนี้แอดต้องขอแก้นิดนึงที่เมื่อต้นคลิปเนี่ยแอดได้เกริ่นไปว่า YouTube ยุคนี้เขามีการพยายามห้ามทำวิดีโอพวกแกล้งหรือวิดีโออะไรเกรียนๆแล้วใช่ไหมครับแอดขอโทษแอดขอถอนคำพูด เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันได้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งผ่านมานี่เอง ก็คือมีสองสามีภรรยายูทูบเบอร์ผู้นี้เนี่ยแหละครับไปเล่น challenge อะไรป่วงๆอีกแล้ว คือพวกเขานะครับได้ตั้งเป้าหมายว่าจะแอบเข้าไปใช้ชีวิตในห้างสรรพสินค้าอันหนึ่งของฝรั่งที่มีชื่อว่า Target นะครับให้ได้ยาวนานเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คือจะเข้าไปอยู่ในนั้นตั้งแต่เวลาห้างเปิดจนถึงห้างปิดแล้วก็จะแอบอยู่ในนั้น จนถึงเช้าวันต่อมาหลังจากนั้นก็ค่อยๆแฝงตัวมุดออกมาครับ ซึ่งในตัวของวิดีโอนะครับมันก็จะเป็นวิดีโอแนะนำตัวเรียบร้อยและหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินเข้าไปในห้างเลยครับ เข้าไปซ่อนตัวอยู่บริเวณชั้นวางของ แล้วก็ค่อยๆถ่ายให้เราเห็นถึงช่วงเวลาที่ห้างประกาศปิดประมาณว่าลูกค้าทุกคนกรุณาออกไปจากห้างได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ดับไฟนะครับที่เมื่อห้างปิดไฟเท่านั้นแหละครับสองสามีภรรยาผู้นี้นะครับก็มาเดินเล่นถ่ายวิดีโอกันยั่วเยี่ยให้เต็มห้างเหมือนกับกระจัวที่ออกมาตอนเราดับไฟห้องครัวกันเลยนะครับถ่ายกันสนุกสนานเลยก่อนที่ภาพวิดีโอจะตัดมาอีกทีเป็นช่วงเวลาที่ห้างได้เปิดนะครับแล้วสองนางนาเนี่ยก็ออกมาจากห้างพร้อมกับบอกว่าเราทำสำเร็จแล้วเราทำภารกิจนี้สำเร็จแล้วที่หลังจากวิดีโอนี้ได้โพสต์ออกไปนะครับก็แน่นอนครับว่ามันต้องมีกระแสตอบรับอย่างดีเกินคาดครับคือมีคนเข้ามาดูวิดีโอของสองมีภรรยาผู้นี้เนี่ยเป็นระดับแสนนะครับซึ่งก็มากกว่าหลักวิดีโอที่เขาเคยทำได้ทั่วไปที่หนึ่งในผู้เข้าชมวิดีโอพวกนั้นเนี่ยก็มีโปลิสด้วยครับนั่นแหละครับความบังไลมันก็เลยได้เกิดขึ้นเลยคือโปลิสที่ได้ดูนะครับเขาก็ไม่รออะไรมากครับมุ่งหน้าไปจับสองสามีภรรยาผู้นี้ด้วยข้อหาบุกรุกเลยนะครับซึ่งไอ้ข้อหานี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ทั้งคู่นะครับต้องโดนโทษไปถึงเจ็ดปีในคุกเลยทีเดียวและนอกจากเขาได้โดนจับไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความโบ๊ะแตกเกิดขึ้นใหม่ขั้นด้วยก็คือไอ้ตอนที่ตำรวจนะครับได้ไปตรวจดูกล้องวงจรปิดว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยได้เข้าไปอยู่ในห้างนั้นจริงหรือเปล่าก็พบว่าไปอยู่จริงครับแต่แต่ว่าอยู่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดังที่วิดีโอเขาบอกนะครับคือสักช่วงประมาณตีสามเนี่ยสองคู่นี้ก็ได้เดินออกไปแล้วครับแล้วก็เสแสร้งตัดต่อวิดีโอทำเหมือนกับว่าเขาได้อยู่ข้างในครบเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นแหละครับนอกจากโดนตำรวจจับแล้วก็ยังโดนชาวเน็ตที่โดนเขาแหกตานะครับมาประชาทันด่ากันอย่างตามฟอร์มครับแต่ว่าก็ไม่รู้อะไรนะพอหลังที่แอดได้ไป search ตามข่าวเรื่องนี้มาก็พบว่าสุดท้ายนะครับสองผู้สามีภรรยานี้เนี่ยก็ไม่ได้ต้องโดนลงคุกแต่อย่างใดครับ ที่ก็ไม่แน่ใจว่าศาลตัดสินไม่เอาผิดพวกเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ไปสร้างความเสียหายอะไรหรือว่าจะเป็นการลงทันบนอะไรไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าว่าไอการแอบเข้าห้างไปแค่หนึ่งวันแบบนี้แอดว่ามันเป็นเรื่องจิบจิบอะถ้าเทียบกับเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะครับที่เขาได้แอบเข้าไปซ่อนตัวในห้างถึงสี่ปีโดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะครับที่ถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้แล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย